สวัสดีครับ มื้อนี้มีเพลงมานำเสนออีกหนึ่งบทเพลง ซึ่งแต่งออกจากมันสมองและสองแขนของตัวเอง ชื่อเพลงว่า ตั๋วกันสั้นบ่ หน้าตาคือบง โตอ้ายกะงงอยู่เด้น้องหล้า อย่าตั๋วอ้ายนา เพิ่นว่าสิฮักอ้ายผู้เดียว อันนั้นกะตั๋ว อันนี้กะตั๋ว แท้น้อกานดา ปานนั้นเจ้าว่า สิมักแต่อ้ายผู้เดียว ตั๋วกันสั้นบ่ ส่ำพอเจ้ามีคนอื่น อ้ายแทบล้มทั้งยืน บ่เห็นเจ้าคืนกลับมา อ้ายหมดคำสิเว้า เมื่อโตเจ้าบ่เห็นคุณค่า โชคดีเด้อหล้า วาสนาหน้าตาคือบง โชคดีเด้อน้องหล้า หมดวาสนากับหน้าตาคือบง ไปดีซาหล้า อย่ามีน้ำตาให้มันร่วงหล่น โตอ้ายมันคนจน บ่คือคนร่ำรวยล้นฟ้า โชควาสนา บุญผลา อ้ายบ่น่าคือเขา เลยเฮ็ดให้เจ้าแล่นนำเขาไป ตั๋วกันสั้นบ่ ส่ำพอเจ้ามีคนอื่น อ้ายแทบล้มทั้งยืน บ่เห็นเจ้าคืนกลับมา อ้ายหมดคำสิเว้า เมื่อโตเจ้าบ่เห็นคุณค่า โชคดีเด้อหล้า วาสนาหน้าตาคือบง โชคดีเด้อน้องหล้า หมดวาสนากับหน้าตาคือบง จบบทเพลงแล้วครับ ซึ่งเป็นบทเพลงแต่งออกจากมันสมองและสองแขนตัวเอง ชื่อเพลงว่าตั๊วกันสั้นบ้อครับ ภาษาอีสาน เพลงลูกทุ่ง ลูกกรุงบ้านเฮา เนื้อหาเพลง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ